กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมหรือสส.จัดงานเปิดตัวคู่มือกิจกรรมสิ่งแวดล้อมศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อใช้เป็นคู่มือสำหรับครูในการเรียนการสอนเรื่อง climate change ที่เน้นการปฏิบัติจริงเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ดร.พิรุณ ไสยสิทธิพนิชอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมหรืออสส.เปิดเผยว่าเพื่อบรรลุภารกิจของกรมในการขับเคลื่อนประเทศตามกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทางกรมจึงได้ร่วมมือกับองค์การยูนิเซฟประเทศไทยจัดทำสื่อการสอนคู่มือกิจกรรมสิ่งแวดล้อมศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ครูผู้สอนเรื่อง climate change ให้สามารถนำไปประยุกต์หรือบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอนได้ โดยจะช่วยให้ครูสามารถเปิดมุมมองการสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมและเรื่องของ climate change ให้เป็นเรื่องสนุกเน้นการเรียนรู้ในท้องถิ่นของตนเองได้รับประสบการณ์ตรงหรือที่เรียกว่า active learning พร้อมปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม
ครับทางกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับหรือกรมลดโลกร้อนนะครับก็มองพันธกิจนะครับในเรื่องนี้ก็คือเราต้องสร้างองค์ความรู้แล้วก็สร้างความตระหนักนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของสังคมในทุกภาคส่วนเพราะฉะนั้น เริ่มต้นจากพื้นฐานที่เป็นฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือที่เด็กและเยาวชนในการที่จะวางรากฐานองค์ความรู้ในเรื่องของผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่กระทบต่อความเป็นอยู่แล้วก็รวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพ
ทางด้านนางเซเวอรีน เลโอนาดี รองผู้อำนวยการองค์การยูนิเซฟประเทศไทยกล่าวว่าพร้อมสนับสนุนการจัดทำคู่มือการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษาเนื่องจากมองว่าเป็นการเตรียมเด็กและเยาวชนให้มีความรู้และทักษะที่เข้มแข็งพร้อมรับมือกับความท้าทาย และคู่มือนี้ก็คือทรัพยากรที่มีคุณค่าในการสร้างสังคมที่ยืดหยุ่นและยั่งยืนสำหรับอนาคต นางสาวรัตนาแสงบัวเผื่อนผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษากล่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง climate change โดยให้มีการบรรจุเป็นหลักสูตรในระบบการศึกษา รวมทั้งการปรับโครงสร้างหลักสูตรแกนกลางฐานสมรรถนะต่างๆให้เชื่อมโยงกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ